คลิปนี้หลายท่านถามหา power amp มือสองนะครับสภาพสวยๆนะครับท่านไหนต้องการต้องดูคลิปนี้นะครับเริ่มจากตัวแรกไปเร็วๆเลยนะครับเริ่มจากตัวแรก Power Amp Pro Eurotech นะครับตัวนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับรุ่น อี ยู สองสองศูนย์ นะครับเป็น Pro Eurotech สิบสอง สิบห้า ข้างละสองดอกได้นะครับนี่หม้อแปลงนะครับแล้วก็คาปาสองลูกนะครับภาคขยายนะครับแต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนหม้อแปลงมาใหม่เด้อ นะครับแต่ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติตัวนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งให้นะครับ แมนบอเออเอารวมส่งให้ก็แล้วกันนะครับผมเบอร์โทรก็หน้าจอนี่แหละนะครับต่อมา เป็น Power Amp เค เอส Audio นะครับอ่าเป็นช่างร้อยเอ็ดนี่แหละของอ่าทีเด็ดเมืองสวงนะครับเมืองร้อยเอ็ดนะครับตัวนี้เป็น switching นะครับรุ่น ดี เอช วี สามห้าศูนย์ศูนย์นะครับ ดี เอช วี นะครับเป็นหม้ออ่าเป็น Power Amp Switching สิบแปดค่าละสองนี่สบายเลยนะครับหรือว่ากลางแหลมได้นะครับ เบาพกพาง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับกับไส้ในสวยๆนะครับเก็บงานก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ดี เอช วี สามห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เค เอส Audio นะครับเมืองร้อยเอ็ดนะครับตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท นะครับ อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะแฝดคนละฝานะครับอ่าสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับนี่ต่างกันตรงนี้เลยนะครับตรงคาปาแล้วก็อ่าตรงตรงนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าน่าจะ switching กันแหละนะครับ <laughs> ผมก็เดาขึ้นกันเด้อพี่น้องนะครับนี่มองมันต่างกัน นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น เค เอส Audio รุ่น Hi-Fi นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ สามห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ switching เหมือนกัน นะครับตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทราคาเท่ากันนะครับไม่รวมส่งนะครับสิบแปดข้างละสองเนี่ยจัดไปเลยนะครับแล้วทีนี้ นะครับขุมพลัง ก็สิบแปดข้างละสองเบาพกพาง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับนี่ เค เอส Audio มีมาสองเครื่องเครื่องละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทขายถูกไปเลย นะครับมาขายถูกไปเลยไม่รวมส่งนะครับสองเครื่องนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย ไม่รวมส่งนะครับท่านไหนอยากได้เบอร์โทรหน้าจอนะครับต่อมา เอ เจ Audio Jockey นะครับเนี่ย เอ เจ Audio Jockey รุ่น Microtech สามพัน วี แซด หน้าเหลืองนะครับหน้าทองนะครับ เอ เจ หน้าทองนะครับถือว่าเป็น Power Amp ยอดฮิต อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น Class H เนาะหม้อแปลงเทิร์นลอยนะครับตัวนี้ถามว่าเดิมไหมพิจารณาดูเอาเองครับผมสำหรับส่วนตัวผมก็ว่าเดิมนะครับตัวนี้ ใช้ผ่านมือเดียว นะครับ ใช้ผ่านมือเดียวนะครับ ใช้งานปกติ สิบแปด ข้างละสองข้างสามสบายนะครับหรือว่าขับกลางแหลมก็เสียงดีนะครับรุ่นนี้นะครับ เอ เจ Audio Jockey ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับโอ้ถือพี่น้องปกติรุ่นนี้อยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพัน กว่านะครับอ่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย อ่า เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคานี้รับเองที่ร้านไม่รวมส่งนะครับต่อมา Power Amp อ่ารุ่น เอ็กซ์ แอล สี่ห้าศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ แอล สี่ห้าศูนย์ นะครับเป็นของ เอ็น พี อี หรือว่าณัฐพงศ์อิเล็กทรอนิกส์ นะครับอ่าหม้อแปลงคู่นะครับในในซีรีส์นี้นะครับอ่า อ่าหม้อแปลงคู่นะครับหม้อแปลงคู่นะครับอ่าใช้งานปกตินะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับใช้งานปกติ สิบห้า ข้างละสองนะครับหรือว่า สิบสอง สิบห้า ได้นะครับข้างละสอง sub bass กลางแหลมได้นะครับทนถึกเสียงดีนะครับต้องณัฐพงศ์เขาเลยนะครับอ่ะแล้วก็ฝากอีก power amp อีกเครื่องนึงนะครับ อ่าเป็นของทางร้านนะครับให้บริษัทเขาจัดทำให้นะครับ เนี่ย P Pro Sound นะครับรุ่น ไอ สองพัน บี ตัวนี้สินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับมีสต็อกเรียบร้อยนะครับสิบแปด ยี่สิบเอ็ดข้างละสามสบายนะครับเป็นคลาส ที ดี หม้อแปลงนะครับไฟก็ถือว่าไฟอ่าไฟสูงนะครับไฟบวกลบสองร้อยนะครับเป็นคลาส ที ดี นะครับ capacitor ฝั่งละหกลูกนะครับก็คือรวมทั้งหมดสิบสองตัวนะครับหน้าจอดิจิตอลเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเบอร์โทรก็หน้าจอ ทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech รุ่น อี ยู หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้ สิบแปด ข้างละสองดอกได้นะครับอยู่ที่ราคา ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคลาส H นะครับ คือจัง เอ เจ นะครับนะครับ หม้อแปลง toroid capa หกลูกนะครับ <coughs> บอร์ด balance พัดลมระบายความร้อนให้ถึงสี่ตัวนะครับตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย เท่าไหร่ล่ะ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับไม่รวมส่ง สิบแปด นิ้วข้างละสองดอกเล่นได้นะครับโครงปั๊มโครงหล่อได้ อ่าทีนี้มาดู switching อีกค่ายหนึ่งนะครับเป็นของบอสตันนะครับ ทรานซิสเตอร์ฝั่งละสิบสองคู่ก็คือฝั่งละยี่สิบสี่ตัวนะครับแล้วก็ภาคขยายสามชั้นนะครับตัวนี้เป็น switching นะครับ switching สองตัวนะครับก็ถือว่าเป็น power amp นี่ แรงอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ฝั่งละยี่สิบสี่ตัวนะครับก็คือสิบสองคู่นะครับพัดลมระบายความร้อนสี่ตัวนะครับเป็น switching เสียงดีนะครับขับกลางแหลมได้นะครับตัวนี้จัดไปถูกๆ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่รวมส่งเนาะนะครับไม่รวมส่งนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทนี่ตัวนี้ครับ เป็นคลาส เอ บี นะครับภาคขยายสามชั้น นะครับแล้วเป็น switching นะครับสองตัว นะครับอ่ะทีนี้มาดูหม้อแปลงอีกคลาส เอ บี นะครับ คลาส เอ บี นะครับหน้า Crown รุ่น Microtech อ่า Microtech นะครับ High Series นะครับตัวนี้เป็น power ประกอบเนาะนะครับ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท สิบแปด นิ้วข้างละสองดอกเล่นได้เลยนะครับเป็นหม้อแปลง สี่ คอคลาส เอ บี นะครับ capacitor หกลูกนะครับพร้อมกับบอร์ด balance สวยๆเลยนะครับเก็บงานได้ดีเก็บงานได้ละเอียดนะครับตัวนี้ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับส่งแบบโอนสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับปลายทางบวกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับราคานี้เป็นราคาอยู่ที่หน้าร้านเนาะนะครับสิบแปด นิ้วข้างละสองดอกนี่ได้เลยนะครับเป็นคลาส เอ บี ทรานซิสเตอร์ฝั่งละสอง สี่ หก แปด สิบฝั่งละสิบคู่นะครับนะ อ่ะ หกพัน เก้าร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมส่งนะครับ แล้วทีนี้ เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายฉายาเขาลงสีน้อย <laughs> นะครับ รุ่น N-Tech นะครับ N-Tech รุ่น ดี สามพันหก อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้ ไฟเขียวนะครับ เป็นรุ่นเก่าไฟเขียวขายถูกนะครับ ห้าพันเก้า ปกติ หกพัน กว่านะครับทำไมขายถูกนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติแหละนะครับ แต่ว่าไฟสถานะอาจจะมีบางบางตัวที่มันขาดเนาะนะครับ เป็นตัวนี้เป็นไฟสถานะสีเขียว ใช้งานปกติ สิบแปด นิ้วข้างละสองเนี่ย ข้างละสามเนี่ยได้เลยนะครับ เบานะครับ เบานะครับ แต่คุณภาพไม่เบานะครับ ถือว่าแรงๆเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ อ๋ออีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งหนึ่ง อ่า Royal นะครับ อันนี้ก็ขายถูกเหมือนกันตามสภาพนะครับ อาจจะมีร่องรอยสนิม นะครับ ตัวนี้ อ่า Royal นะครับ เอส เจ็ดร้อย นะครับ สิบแปด นิ้วข้างล่างสองดอกได้นะครับหม้อแปลงสี่คอคาร์ดอะไรก็ไม่รู้เดาเอา <laughs> พัดลมสี่ตัวนะครับ capacitor สี่ลูกนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นใหม่ไฟเฉียงนะครับใช้งานปกตินะครับ เช็คเรียบร้อย ตัวนี้ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ โอ้ถือครับพี่น้อง ปกติอยู่มัน สี่พันเก้าร้อย หรือว่า ห้าพันห้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย ประมาณนี้นะครับมือหนึ่งก็หมื่นกว่าบาท นะครับ อันนี้ขายตามสภาพเนาะ ก็มีร่องรอยสนิม นะครับ ตัวนี้ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทไม่รวมส่งนะครับผม สิบแปด นิ้วข้างละสองดอกก็เล่นได้นะครับ ของ Royal เอส เจ็ดร้อย รุ่นใหม่ไฟเฉียงนะครับ ใช้งานปกติเช็คเรียบร้อย ต่อมา เอ็น ที เอส นะครับ เอ็น ที เอส พี เอ หกร้อย นะครับ ตัวนี้เป็นคาร์ดอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ เดาเอา ห <laughs> ม้อแปลง toroid capacitor สี่ลูกนะครับ แล้วก็พัดลม สอง มีหนึ่งตัว นะครับ ใช้งานปกติ สิบสอง ข้างละสอง สิบห้า ข้างละสองถึงสามดอกได้ นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่าข้างหลังก็ สวิตช์โหมดนะครับ มีสวิตช์โหมดให้เล่น นะครับ แล้วก็มี อ่า เอ แอล ตัวผู้ตัวเมียนะครับ เราหมุนแดงดำนะครับ ประมาณนี้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอ็น ที เอส รุ่น พี เอ หกร้อย นะครับ ก็ สิบห้า ครั้งละสองครั้งละสามได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้หมดแล้วเนาะ อ่ะพี่น้องท่านไหนสนใจสนใจนะครับ เบอร์โทรก็หน้าจอนี่แหละนะครับ ร้านอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สนใจสนใจนะครับ มาดูที่ร้านได้นะครับ ถ้ามาไม่ถูกนะครับ เบอร์โทรที่หน้าจอนะครับ หรือว่าสนใจสินค้าตัวไหนนะครับ อาจจะพูดเร็วไปบ้างนะครับ อาจจะตามไม่ทันนะครับ ลองรีช้าๆดูนะครับ ท่านไหนอยากได้นะครับ เห็นตัวนี้นะครับ ก็โทรเข้ามาแจ้งว่ารุ่นนี้รุ่นนี้นะครับเอาเบอร์โทรก็หน้าจอนี่แหละ เอาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม